คุณเชื่อหรือไม่คะ สมาธิไม่ได้แค่ทำให้ใจเราสงบ แต่ยังเป็นพลังลับในการดึงดูดทรัพย์เข้ามาด้วยค่ะ เวลาที่เรามีสมาธิคลื่นสมองจะเปลี่ยนเป็นคลื่นอัลฟาและแกมมาซึ่งเป็นคลื่นเดียวกันกับตอนที่เรารู้สึกมั่นใจ มีพลังและตั้งจิตไปที่ความมั่งคั่ง จักรวาลจะเหมือนเครื่องรับสัญญาณ จับคลื่นนี้ได้แล้วส่งสิ่งที่ตรงกับพลังนั้นกลับมาหาเรา ดังนั้นสมาธิจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือเครื่องดึงดูดทรัพย์ที่แท้จริง ลองนั่งสมาธิสักวันละ10 นาทีแล้วจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วลองดูค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หากใครอยากรู้ความลับเบื้องหลังของความโชคดี รับชมคลิปเต็ม Ep10 ได้ที่ช่องมูด้วยจิตชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดรับ E-Book ฟรี ที่จะช่วยให้คุณฝึกตั้งจิตให้ตรงกับคลื่นเงินได้ทุกวันค่ะ หากคุณต้องการรับพลังงานดีๆ แบบนี้ทุกวันกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เราจะพาคุณเปลี่ยนพลังภายในตัวคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินค่ะ